Tech on time. เดี๋ยวนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนั่นก็คือ power bank ไม่รู้ว่าสมาร์ทโฟนที่ออกมาในปัจจุบันนั้น ความจุของแบตน้อยไปหรือว่าคนเราใช้สมาร์ทโฟนกันมากขึ้น ซึ่งเจ้า power bank นั้นก็ออกมาให้เลือกกันหลายแบบ แต่ว่าคงจะไม่มีอันไหนที่มีแนวคิดที่น่าสนใจแบบ XOO Belt ครับ หรือว่าเข็มขัดที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นั้น ซึ่งถ้าอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆ มันก็คือ power bank ในรูปแบบเข็มขัดนั่นเอง โดยเจ้า XOO Belt นั้นเป็นเข็มขัดสวมใส่ได้ทุกวัน ดังนั้นก็ไม่ต้องมานั่งแบก power bank ให้หนักและเกะกะอีกแล้วล่ะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผู้ชายทั่วไปนะครับไม่ชอบถือกระเป๋าอะไรมากมาย เวลาออกจากบ้านเหมือนสาวๆอยู่แล้วด้วย XOO Belt สามารถชาร์จไฟได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์แบตเตอรี่เป็นแบบยืดหยุ่นได้อยู่ภายในสายเข็มขัด และยังมีสาย ยู เอส บี ซ่อนอยู่ด้านในเข็มขัดทำให้เหมาะกับการคาดเข็มขัดไปชาร์จไป โดยเอามือถือของคุณนั้นใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหน้า ซึ่งขณะที่คุณชาร์จแบตเตอรี่นั้น คุณสามารถพกพาโทรศัพท์ไปไหนมาไหนติดตัวได้เลย ไม่ต้องคอยถือเอาไว้ให้เมื่อยครับ ตอนนี้โปรเจกต์ XOO Belt กำลังจะระดมทุนผ่านทางเว็บไซต์ Indiegogo อยู่ หากใครสนใจก็อดใจรอกันสักพักนะครับกำลังพัฒนากันอยู่ครับ Tech on time.